ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อวานนี้ว่าพระเณรก็ทำนา ก็คือทำนาตามแบบของพระพุทธเจ้า ที่ได้วางหลักวางเกณฑ์ไว้ให้อย่างนี้ แม้วาสกวาสิกาบางคนอยู่ที่วัดก็ทำนา คือการประพฤติปฏิบัติธรรมะตามหลักเกณฑ์อย่างนี้ อุบาสกบางคน ทำนา ที่กลางนาก็ทำ ทำนาที่วัดก็ทำ หมายความว่าทำทั้งสองอย่าง อย่างนี้ก็มี ทำนาที่บ้านก็เพื่อได้ข้าวเปลือกมาเลี้ยงชีวิต ทำนาตามแบบของพระพุทธเจ้าก็ได้ธรรมะมาเลี้ยงจิตใจ คนเรานั่นไม่ได้มีแต่ร่างกายอย่างเดียว มีจิตใจด้วย มีข้าวกินอย่างเดียวนั่น มันเลี้ยงแต่ร่างกายไม่ได้เลี้ยงจิตใจ ต้องทำนาตามแบบของพระพุทธเจ้าได้อมตะธรรมมาด้วยและเลี้ยงจิตใจ ก็มี ความสุขทั้งทางกายและทั้งทางใจ คือหมดปัญหาทั้งทางกายและทางใจ เป็นมนุษย์ที่แท้จริงได้ คำสั่งสอนในศาสนาอื่นเช่นศาสนาคริสเตียน พระเยซู ได้กล่าวข้อความไว้ว่า ชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ได้ด้วยอาหาร แต่ชีวิตนี้อยู่ได้ ด้วยการทำตามถ้อยคำของพระเป็นเจ้า บางทีก็เรียกสั้นๆว่าถ้อยคำของพระเป็นเจ้า ชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ด้วยอาหารชีวิตนี้อยู่ด้วยถ้อยคำของพระเป็นเจ้า หมายความว่าธรรมะหรือพระธรรมนั่นเอง คำกล่าวเช่นนี้ใช้ได้แม้ในพุทธศาสนาเรา ว่าคนเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร แต่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยธรรมะ เพราะคำว่าชีวิตนั่นหมายถึงการเป็นอยู่ที่เป็นสุข การเป็นอยู่ที่มีราคา ถ้าว่ามีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารอย่างเดียวแล้ว มันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเช่นสุนัขเป็นต้น มีชีวิตอยู่ด้วยอาหารอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่มีไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยธรรมะ ที่นี้มนุษย์เรา อาหารก็มีกิน สำหรับร่างกาย ธรรมะ ก็มีไว้สำหรับหล่อเลี้ยงจิตใจ ซึ่งเป็นตัวชีวิตโดยตรง เมื่อเปรียบเทียบกัน ธรรมะที่หล่อเลี้ยงจิตใจนั้นสำคัญกว่า เพราะว่าจะช่วยให้แสวงหาอาหารได้ จะช่วยให้แสวงหาอาหารถูกทางไม่ผิดทาง ได้อาหารที่เป็นธรรมะมากิน หล่อเลี้ยงร่างกายนี้ให้ประกอบไปโดยธรรม และให้จิตใจนั่นได้ตั้งอาศัยอยู่บนร่างกายที่ประกอบไปด้วยธรรม แล้วจิตใจก็มีธรรมะสำหรับหล่อเลี้ยงชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยธรรมะอย่างนี้ ถ้าเราจะต้องการให้มีชีวิตชนิดนี้แล้วต้องทำนาตามแบบของพระพุทธเจ้าเป็นแน่นอน เพราะฉะนั้น จึงนำเรื่องนี้มากล่าว ให้ท่านทั้งหลายกำหนดจดจำไว้ให้แม่นยำว่าเราต้องทำนาตามแบบของพระพุทธเจ้า มีสัจจะเป็นเนื้อนามีการสำรวมเป็นรั้วล้อมนา มีน้ำฝนมี ตบะเป็นน้ำสำหรับทำนา มีปัญญาเป็นแอกและตัวไถ มีสติเป็นผานและประตักมีหิริเป็นงอนไถ มีมโนเป็นเชือกสำหรับชักบังคับ ไถ มีศรัทธาเป็นข้าวพืช แล้วก็มี ความเพียร สำหรับเป็นบัวไถนา มี โสรจะเป็นการเก็บเกี่ยวข้าว ทำไปทำไป ไม่มีความเศร้าโศก จนกว่าจะออก ผลสุดท้ายมาเป็นอมตะธรรม คือพ้นจากความตาย และอยู่เหนือความตายได้ ดังนี้ คำกล่าวเช่นนี้ใช้ได้แก่คนทุกคน ที่จะประพฤติธรรมหรือประกอบการงานอย่างอื่น ที่เป็นการ เนื่องกันกับธรรมหรือต้องอาศัยธรรม ต้องทำให้เป็นไปตามธรรม จนมองเห็นว่าเราทำนากันไม่หยุดหย่อนตลอดชีวิตทีเดียว จนกว่าจะบรรลุอมตะธรรมดังที่กล่าวแล้ว ถ้ากำหนดจดจำความข้อนี้ไว้ประพฤติปฏิบัติอยู่จนตลอดพรรษาทำให้ดีให้มากเป็นพิเศษ การเข้าพรรษาก็จะประเสริฐที่สุด ไม่มีอะไรจะประเสริฐเท่า จึงได้นำมากล่าว ให้เป็นเครื่องส่งเสริมศรัทธาสติปัญญา ให้มีความก้าวหน้า ในทางธรรมของพระศาสดา มันเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย ได้สมตามความประสงค์จงทุกๆประการเทอญ ธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีโดยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สา